คนส่วนใหญ่ค่ะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความแข็งแรงของร่างกายในการหาเงินหาทองนะคะ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปสุขภาพสูญเสียนะคะก็สุดท้ายก็คือใช้เงินที่หามานะคะอยู่ในโรงพยาบาลจริงไหมคะ มีคนแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้จักการป้องกันค่ะ ไม่ได้รอให้โรคมันเกิดขึ้นก่อน แต่ป้องกันที่ต้นเหตุ คนเหล่านี้เขาจะศึกษาว่ากินอะไรถึงจะดีกับชีวิตเขา พอเขารู้ว่า you are what you eat เราเป็นในสิ่งที่เรากินค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกกินดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพทั้งเรื่องการนอนหลับพักผ่อนนะคะ รวมไปถึงการออกกำลังกายค่ะเขาคนเหล่านี้แล้วก็รวมไปถึงการดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วยนะ คุณรู้ไหมว่าส่วนประกอบสำคัญของการมีสุขภาพดีอ่ะไม่ใช่แค่กินอาหารดีแล้วก็ออกกำลังกาย แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการที่คุณมีสุขภาพจิตดีค่ะ เพราะถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกเลว รู้สึกแย่กับสถานการณ์รอบข้างคุณนะคะ แน่นอนว่าคุณจะป่วยเป็นโรคนะคะ หรือว่าคุณต้องการความรัก คุณยังแบบว่าคิดถึงลูกหลานอยู่ อยากให้ลูกหลานกลับมาอยู่กับคุณ คุณก็จะป่วยเหมือนกันค่ะนะวันหลังนี้จะมาบอกว่าเพราะอะไร ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจควบคู่กันไปค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอให้มีเวลานะ เพราะว่าถ้าคุณรอคุณมีเวลาคุณจะไม่ได้ทำมันหรอก ทำมันไปพร้อมๆที่กับที่คุณทำภารกิจทำหน้าที่การงานคุณไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตก็คือสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจของคุณนั่นเอง